โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชนะ Tid-Gunpla วันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ดนะครับ ข้างโรงหนังเลยนะครับ เรามากันที่ร้านใหม่นะครับ เพิ่งเปิดได้ไม่นาน เพิ่งเปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนนี้ ผมมาวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดเอ่อมิถุนายนนะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งเสาร์ที่หลังจากร้านเขาเปิดแล้วก็ทำโปรโมชั่นไปแล้วสำหรับร้านนี้ก็คือ Beast Kingdom นั่นเองนะ นี่ ใหญ่เวอร์วังอลังการนะครับ ก็แนวร้านจะเป็นแนวแบบขายของเล่นที่มีทั้งดิสนีย์มีดอย แล้วก็มีงานของ Hot Toys อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นงาน figure นะครับ figure สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าด้านในร้านนะฮะมีอะไรบ้างแล้วก็โปรโมชั่นช่วงเปิดร้านใหม่มีอะไรเข้าไปดูกันเลยไป เรามาดูโซนแรกนะครับ จะเป็นในส่วนของ statue นะครับ ก็จะเป็นงานงานปั้นนะครับ มีทั้ง Transformer Jurassic Park นะครับ มีอาริตาที่อยู่ด้านหน้าร้านนะครับ แล้วก็ Iron Man นะครับ Spider-Man นะครับ แล้วก็ Batman นะฮะทีนี้เป็นตัวโชว์นะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นตัวโชว์เป็น figure ต่างๆ ให้ดูรอบร้านเลย ตรงนี้จะเป็น statue ที่เป็นขนาดสเกลหนึ่งต่อสิบนะฮะ นี่พวกนี้ก็จะมีทั้ง Spider-Man มีตัวอื่นมี Aquaman แล้วก็เป็นจากในซีรีส์พวกซูเปอร์ฮีโร่มาเวลทั้งหลายแหละ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปส่องกันเลยไป เราเห็นด้านหลังก่อนนะธานอสเมื่อกี้ถ่าย insert ไปแล้ว แล้วก็ตัวของอาริตานะครับ อันนี้ Optimus Prime นะฮะ มาพร้อมกับตัวอะไรตัวเจ็ตอะนะครับ นี่แบทแมนนะครับ คือถ้าเทียบกับสเกลมือนี่เป็นตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Jurassic Park นะครับ นี่ Iron Man นะครับ Spider-Man นะฮะ นี่ นี่เป็นโซนที่ทำโชว์นะครับ แล้วก็ตัวของโมเดลนะครับหนึ่งต่อสิบพวกนี้ มีทั้ง Doctor Strange นะฮะ Scarlet Witch นะครับ มีของ X-Men ด้วย นี่ ชอบตัวไหนก็ส่องๆกันไว้ก่อน ตัวโชว์ก็จะมีตามนี้นะครับ มีของอะไรนะแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนี่แฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วก็ตัวของแบทแมนไม่ใช่แบทแมนสไปเดอร์แมนนี่ คาเนตคาเนตนี่ สวยนะคาเนตนะ แล้วก็สไปเดอร์แมนอีกตัวหนึ่งโอ้โห สวยอะนะ สวยเลย ตัวไหนก็ชอบส่องกันได้เลยนะฮะ นี่ โซนนี้นะเป็นตัวโชว์ต่างๆนะครับ ของตัว figure นะ ไล่กันไปเลยคือเยอะมากนะฮะ มีทั้งเอ่อคือส่วนใหญ่นะจะเป็นดิสนีย์นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นดิสนีย์ เป็น figure ราคาที่จับต้องได้ อันนี้น่าจะเป็นวอ อีเนาะก็ดิสนีย์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ แล้วก็วูดดี้นะครับ Toy Story เนาะ โดนัลด์ดักอะไรอย่างนี้ นี่ หรือแม้แต่ทานอสจิ๋ว ก็ไม่จิ๋วนะ ก็ใหญ่ประมาณฝ่ามือนะ อียอนะฮะ แล้วก็พินอคคิโอนะครับ นี่ โซนด้านหน้าของเราก็จะเป็นงาน Hot Toys นะครับ ซึ่ง Wonder Woman นี่กล่องใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวอื่นเราเราหลบเราหลบ Hobby Bear เราหลบ Hobby Bear อ่ะ อันนี้ Ant-Man เนาะจากไอซีรีส์ Ant-Man Spider-Man นะครับ แล้วก็มีโรบินด้วยนะฮะ ราคาก็หมื่นนะฮะ แต่ว่าทางร้านมีโปรโมชั่นนะฮะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เข้ามาสอบถามกันที่ร้านได้นะครับ อันนี้จะเป็นโซนของ Egg Attack นะครับ ตัวสินค้าก็จะประมาณนี้นะครับซูเปอร์แมน Wonder Woman Cyborg นะครับ แล้วก็มีอันนี้ Powerpuff Girl เนาะ พวก Egg Attack ก็จะเป็นซีรีส์ที่เป็นเอ่อตัวของ Iron Man อะเยอะหน่อยนะครับ มีตัวทอด้วย แล้วก็ Spider-Man นะครับ ก็ให้ดูกันแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าร้านนี้สินค้าเยอะมากๆในซีรีส์ของที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นตากันเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเป็น Star Wars นะครับ Egg Attack เหมือนกันนะ อันนี้เป็นหมอแปด สามพันเก้า ธนอส นี่ ก็หน้าตาดูตลกตลกดี ตอนนี้ทางร้านนะครับก็มีถุงสุ่มด้วยนะฮะ อันนี้คือตามโปรโมชั่นที่ได้บอกไปนะครับ ก็จะมีลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงวันที่ สามสิบ เดือนนี้เท่านั้นนะครับ อ่า แคปหน้าจอแล้วก็สแกนไว้เลย อันนี้คือไฮไลท์เด่นนะครับ เอ เอ็ม เค นะครับ เป็นงานของ Euro Park นะครับ เป็นพลาสติก model kit กึ่งสำเร็จ เพราะว่ามันจะต้องมีบางส่วนที่เราต้องเอาไปต่อเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นงานทำสีนะครับของตัว Bumblebee นะฮะ ล็อตแรกหรือเซตแรกที่งานนี้เพิ่งออกมาก็จะเป็น Bumblebee นะครับ Optimus Primal นะครับ แล้วก็ตัว Optimus Prime นะครับ ราคาก็พันต้นๆนะฮะ ตัวนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยไหมครับ อ่า ตัวนี้ก็ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็จะเหลือพันนิดๆนะฮะ ใครสนใจนะครับ สินค้ามีเป็นลิขสิทธิ์แท้โดยตรงนะครับ จากทาง Euro Park ซึ่งทาง BEAST Kingdom นะครับ ได้นำมาจัดจำหน่ายกัน เราโยกกันมาอีกโซนหนึ่งนะครับ โซนนี้อาจจะคุ้นตามากขึ้นนะครับ ก็จะมีทั้งมีเอ่อเป็นงานของดอยนะครับ Pop Up Palette แล้วก็ตัว figure จากงานค่ายของ Good Smile Company นะครับ อ่ะ ตู้โชว์ของงานดอยนะครับ ตัวดอยนี่ก็จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นเดียวกันนะ งานของ Pop Up Palette นะครับ ก็จะเป็นตัว figure นี่แหละที่ราคาจับต้องได้พันต้นๆนะครับ แล้วก็แต่ละตัวสวยมาก ข้างหลังนี่สวยมากนะ เซโซมารุเนี่ย สวยเลย ทันจิโร่นะฮะ แล้วก็ไอหมูป่านี่ชื่ออะไรอยู่ๆก็ลืม น้องคนนี้จากไอ No Game No Life นะ แล้วก็จาก My Hero Academia นะครับ อะไรนะ คาโกเมะ นี่ ชิโนบุใช่ไหม สวยสวย เออ ไอ้นี่ อิโนสุเกะ จำชื่อมันได้ละ อิโนสุเกะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ พันเจ็ดร้อย ลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ เฮ้ย ดาบพิฆาตอสูร นี่ ไอ้เจ้างู เจ้างู นี่ สวย เซนอิสึ อ่า เซนอิสึก็มา แล้วก็จะเป็นงาน figure ที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็เป็น Good Smile Company เช่นเดียวกันนะครับ โซนด้านนี้นะครับ ด้านบนเขียนว่า Art Toy นะ <laughs> ข้างบนเขียนว่า Art Toy แต่ว่ามันจะเป็นตัวโมเดลซะมากกว่านะครับ แล้วก็งานนี้ Piggy Bank อันนี้เป็นงานกล่องนะครับ เป็น figure ของทาง โดนัลด์ดัก มินนี่เมาส์อะไรอย่างนี้นะฮะ ในซีรีส์ของดิสนีย์นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็อันนี้จะเขียนว่าฮอปฮูปี้ใช่ไหมฮูปี้ก็เป็นลายที่น่ารักขึ้นมาอีกหน่อยอันนี้ Toy Story นะครับ นี่ ตัวมันก็ขนาดฝ่ามือนี่แหละ เป็น figure น่าจะขยับไปได้นะครับ มาที่โซนนี้ด้านหลังนะครับ ก็เป็นของเล่นที่น่าจะเป็น Good Smile Company เหมือนกัน อันนี้จะเป็นพวกงาน พวกนี้น่าจะเป็นงานเอ่อเกาะแก้วไหมตัวเล็กๆนะครับ จะมีสินค้าหลายอันที่จะไม่ค่อยได้เห็นกันในสะพานเหล็กเท่าไหร่นะ พวกนี้ก็น่าจะเป็นกล่องขายเป็นเซตนะครับ อ่า พวกนี้ก็ยังเป็น Pop Up Palette อยู่ ราคาน่าสนใจนะครับ ในแต่ละอันนะครับ นี่ ให้ดูกันไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นสินค้าโซนนี้ก็คือดิสนีย์นั่นแหละ แล้วก็จะมีพวกตัวกระจุกกระจิกเล็กน้อย พวกพวงกุญแจพวกนี้นะฮะ นี่ เอ้ย น่าสน น่าสน อันนี้อะ Frozen นะครับ เป็นพวงกุญแจเล็กๆ ราคาก็เล็กๆนะครับ ประมาณ สองร้อย up สองร้อย สามร้อย มีสาย มีเสย แบบมีสายแบบนี้ก็ ถ้าถ้าสาวๆคนไหนชอบนะ แล้วก็มีชุดของดอยด้วย เออ เอาไปให้ดอยใส่ ราคาก็พันถ้วนนะฮะ อันนี้น่าสนนะ มีชุดพยาบาลด้วย เออ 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 น่าสน น่าสน พวกชุด เพราะว่าจะไม่ค่อยได้เห็นอ c เซสซอรี่พวกนี้เท่าไหร่ นี่เป็นชุดของดอยอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ปะ ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ เออ ชุดของแฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้เป็นชุด ออกเป็นแนวนักเรียน แล้วก็มีชุดอะไรด้านนอกอีกตัวหนึ่ง แปดร้อย เออ อันนี้น่าสน แปดร้อยเองเหรอ ใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เอาดอยเราไปใส่ ตัวนี้แปดร้อยเอง ใช้ได้ ใช้ได้ นี่ก็ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกัน แล้วก็จะมีตุ๊กตาที่อยู่ข้างล่างนะครับ เออ ตัวนี้น่าสนใจนะ ชุดนี้น่าสนใจ ชุดนี้ น่าสนใจ น่าสนใจมาก อันนี้ไม้กายสิทธิ์แฮร์รี่พอตเตอร์
ต้องซื้อของหนึ่งพันบาทขึ้นไป
นี่ครับก็อีกโซนหนึ่งนะฮะ เป็นมินิ D-Stage นะครับ แล้วก็ D-Stage ก็คือจะเป็นในตัวของ figure นะครับ ที่มีฉากก็แหละ เป็นตัวโมเดลที่พร้อมฉากนะครับ ก็จะเป็นงานของดิสนีย์เหมือนเคย แต่ว่าผมเห็นพวกอะไรนะ King of Fighter ก็มีนะ ที่เป็นงาน King of Fighter อันนี้เป็นยังเป็นดิสนีย์อยู่นะครับ โซนนี้เป็น Mini Egg Attack ก็เป็นตัวเล็กจากตรงบูธเมื่อกี้อีกหน่อยหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้คือเด่นสุดเลยก็คือเป็นของ Iron Man นะครับ ที่มาพร้อมกับตัวเคสนะครับ ในการใส่หุ่น ก็คือถ้าซื้อครบเนี่ย เนี่ย แล้วก็สามารถจัดวางแบบนี้ก็ได้ หรือจัดวางแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกในการจัดวางนะครับ นี่ แล้วนี่ก็คือโซนโดยรวมคร่าวๆนะครับ ของทางร้าน BEAST KINGDOM นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับใครนะฮะที่สนใจนะครับ หรือว่าอินกับใน Transformer อยู่นะครับ ซีรีส์ของ เอ เอ็ม เค นะฮะ มีครบนะครับ ทั้ง สาม ตัวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Bumblebee นะครับ Optimus Prime นะครับ แล้วก็ Optimus Primal นะฮะ มีครบเลยนะครับ ที่ร้านตอนนี้ถ้าใครอยากได้ครบนะครับ ก็ต้องมาเลยพร้อมกับลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ อย่าลืม แล้วก็หลังจากที่พูดไปเมื่อสักครู่นะฮะผมจัดมาแล้วแต่ว่าสองกล่องนะครับก็จะเป็น Optimus Prime กับ Primal นะฮะสองตัวเดี๋ยว กลับไปค่อยไปรีวิวต่างหากนะฮะอันนี้เป็นของตัว Prime นะครับแล้วก็ Primal ตัวของ Primal นะฮะเรียบร้อยสองตัว นี่ครับวันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับร้าน Beast Kingdom นะครับชั้นเจ็ด Central World นะฮะ ก็อย่าลืมมาซื้อหากันแล้วกันนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะฮะซีรีส์ของ Transformer นะครับงานค่ายของ Europark นะครับซีรีส์ เอ เอ็ม เค นะครับมีสามตัวในล็อตแรกอย่าลืมมาซื้อหากันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย